รวมโดยกลุ่มพัฒนาปีกแมลงทับที่ตั้งขึ้นมากว่า ยี่สิบ ปีอีกด้วยละค่ะ
ทำไมที่หมู่บ้านคำเพิ่มเนี่ยถึงมีแมลงทับมากคะ
อ๋อเพราะว่าหมู่บ้านคำเพิ่มของเรามันเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเขาภูพานจ้ะเขาภูพานนี่ซึ่งเป็นเขาที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่งเป็นเป็นอาหารของแมลงทับอะค่ะเป็นป่าไม้ที่ว่าเป็นพืชของแมลงทับปีหนึ่งออกมาครั้งเดียวเป็นแสนๆตัวละค่ะ
ค่ะ โอ้ พี่นีคะแล้วชาวบ้านที่เนี่ยค่ะผูกพันหรือว่าอยู่กับแมลงทับเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
โอ้ก็ผูกพันมาตั้งปู่ย่าตายายแล้วอะพี่เห็นตอนแรกก็ยังไม่ได้นำมาทำเครื่องประดับนะคะเพราะว่าเห็นแต่ชาวบ้านเขาเอามาบริโภคกันมากินกันจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเอามาให้เด็กเล่นเป็นประเพณีเขาจะเอาเชือกผูกแล้วก็แกว่งให้เด็กล้อเด็กเวลาเด็กร้องอย่างเงี้ยมันก็สามารถหยุดร้องให้ได้ความสวยงามของเขานี่มันมันมันจะไม่เหมือนใคร
อ๋อ ค่ะ
เขาจะมีสีสวยเขียวมรกต
อืมชาวบ้านก็เลย
ค่ะ
มีอาชีพทำเครื่องประดับจากปีกแมลงทับด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากด้านหน้าบ้านของพี่นีนะคะจะมีปีกแมลงทับจำนวนมากแล้วนะคะเมื่อเดินเข้ามาในส่วนของข้างหลังบ้านนะคะก็จะพบว่ามีปีกแมลงทับแล้วก็ตัวแมลงทับนะคะใส่ถุงไว้วางซ้อนๆกันอยู่เป็นจำนวนมากค่ะและแต่ละถุงนะคะแนนคิดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าพันตัวค่ะ เยอะมาก
เอาละค่ะ เพื่อที่จะตามหาแมลงทับอัญมณีแห่งผืนป่าภูพาน พี่นีบอกกับแนนนะคะว่าจะต้องติดสอยห้อยตามไปกับชาวบ้าน ที่มักจะไปหาแมลงทับมาส่งให้กับพี่นีอยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะไปกันตั้งแต่ตีห้าและหนึ่งในนั้นก็คือพี่สมใจคนนี้นี่แหละค่ะ
พี่สมใจคะเช้าวันนี้เราจะออกไปหาแมลงทับกันไปหาแมลงทับนี่พี่ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างหรือเปล่าคะ
มีจ้ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีอุปกรณ์มีไผ่แยง มีผ้าแยง มีถุงพายแล้วก็
อันนี้ อ๋ออันนี้คือถุงตะข่าย
จ้า
อันนี้ไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ใส่แมงขับจ้ะ
อ๋อไปใส่แมลงทับ
จ้ะ
พี่คะแล้วเราจะเดินทางไปหาแมลงทับกันเนี่ยเราจะไปกันยังไงอะคะ
เฮาสิย่างไปจ้ะ
ค่ะ
จ้ะย่างไปเลย
จากที่บ้านนี่พี่จะเดินไปเลยเหรอคะ
จ้ะ
เดินเข้าป่าไปเลย
จ้ะ
ไกลไหมคะ
จากบ้านไปประมาณสี่กิโลจ้ะ
โอ้สี่กิโลเดินเท้าเข้าไป
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้นะคะเราเดินทางออกมาจากบ้านพี่สมใจแล้วค่ะพอเดินทางออกมาได้สักระยะหนึ่งนะคะฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วค่ะ เราเดินทางกันมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะพี่ตอนนี้ฟ้าสว่างหมดแล้วอีกไกลไหมคะพี่กว่าจะถึง
อีกประมาณจักสองกิโลจ้ะ
อีกสองกิโล
จ้ะ
โอ้โห แล้วนี่เดี๋ยวเราต้องเดินทางผ่านอะไรอีกบ้างคะพี่
เฮาก็ความห้วยไปก็ขึ้นเนินเขาไปอีกลูกนึง
ค่ะ
จ้ะ
คือต้องเดินพื้นดินแล้วก็ต้องข้ามข้ามห้วยน้ำไปอีกอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วยังไม่ถึงต้องเดินต่อไปอีก
จ้ะ
โอ้โห หาแมลงทับแต่ละครั้งนี่มันเดินทางไกลขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
ไกลจ้ะ
ยากเหมือนกันนะ
ยากค่ะ
ค่ะ เดินต่อค่ะยังไม่ถึงนี้ฟ้าสว่างแล้วต้องเดินไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
ถึงแม้ระยะทางจะไกลนะคะและต้องเดินเท้าเข้าไปที่ผ่านมากลับไม่ใช่อุปสรรคสำหรับแนนอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะเพราะอุปสรรคที่แท้จริงนะคะกลับเป็นความเชี่ยวกราดของกระแสน้ำที่รอแนนอยู่ข้างหน้าอย่างที่เห็นนี้ค่ะ
หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะดูหนูด้วยนะ
อย่าผาดเด้อกันลงมือหนึ่งคือลงหมด
โอ้ยถึงแล้ว คือคือความรู้สึกคือว่าน้ำมันแบบ คือน้ำมันไหลมันไหลเชี่ยวอะค่ะแล้วมันเหมือนมันจะดันตัวเราไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถึงแม้ว่าน้ำจะไหลเชี่ยวนะคะก็ไม่เป็นอุปสรรคในการ เดินทางไปหาแมลงทับของพี่ๆเขาค่ะแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคของแนนด้วยค่ะ โอ้ยพี่ ไปค่ะเดิน
และทันทีที่ผ่านเหตุการณ์อันทำให้แนนถึงกับกลัวและแทบจะหายใจไม่ทั่วท้องไปได้แล้วนะคะเมื่อเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งค่ะธรรมชาติที่นี่นะคะก็เริ่มที่จะชดเชยอาการของแนนก่อนหน้านี้ไปได้ค่ะเพราะด้วยความชุ่มชื้นของพื้นป่าเสมือนเป็นการบอกผู้มาเยือนอย่างแนนให้รับรู้ว่าที่นี่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นั่นเองค่ะ
พี่คะอันนี้เจออะไรอะคะ
อันนี้เจอแมงข้ามจ้ะอันนี้ฮัน
คือถ้าหนูรู้จักก็คือจะเป็นด้วงอะค่ะใช่ป่ะคะเป็นด้วงกวาง
จ้ะ จ้ะ
อืมค่ะอันนี้พี่เก็บไหมคะ
เก็บค่ะ
เอาเอาไปด้วยเอาไปทำอะไรคะ
จ้ะ เอาไปกินจ้ะ
อ๋อคือนอกจากหาแมลงทับแล้วเวลาพี่เดินทางมาเจอตามป่าเจอสิ่งอื่นๆเนี่ยที่สามารถเป็นอาหารได้ก็จะเก็บไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้ะเก็บไป
เขาไปทำอะไรกัน
เอาไปเอ็นขั่วจ้ะไปทอดจ้ะกินกับ
ค่ะ
ตำส้มเฮาธรรมดา
อ๋อ
โหเรียกได้ว่าเป็นกำไรของพี่สมใจจริงๆนะคะแต่นี่ก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักค่ะเพราะเมื่อเราเดินเข้ามาลึกเท่าไหร่นะคะร่องรอยของแมลงทับก็เริ่มที่จะเผยให้แนนได้เห็นแล้วล่ะค่ะ
ค่ะต้นแมงทับนะ
อ๋อถึงแล้วเหรอคะ
จ้า
นี่คือต้นที่พี่จะหาแมลงทับคือต้นนี้
จ้า
อืม หลังจากที่เราเดินทางกันมา สี่กิโลห้ากิโลนะคะตอนนี้เราก็เจอต้นไม้ต้นแรกที่พี่เขาบอกว่ามีแมลงทับอยู่บนต้นนี้ค่ะ อันนี้มันต้นอะไรอะคะพี่
ต้นพันศาสตร์จ้ะ
ต้นพันชาติ
จ้ะ
อืมคือแมลงทับจะอยู่ที่ต้นนี้
จ้ะเพราะว่าใบมันสิอ่อนกว่า ใบต้นอื่นจ้ะแล้วแล้วมันก็มีต้นจิกพร้อมต้นแต้
ค่ะ ค่ะ
มันสอบอาศัยอยู่จ้ะ
ค่ะอันนี้ก็คือนอกจากพันชาติแล้วเขาก็จะอยู่
จ้ะ จ้ะสามต้นสี่ต้น
ต้นไม้อีกอีกอีกหลายหลายพันเหมือนกัน
จ้ะ
ค่ะ แล้วต้นไม้ที่จะพบ แมลงทับอยู่เนี่ยค่ะเราจะมีจุดสังเกตหรือว่าวิธีการสังเกตยังไงบ้างอะคะ
เขาสังเกตเบิ่งใบมันจะใบมันสิบ่มีมันเหี่ยนใบมันเหี่ยนแล้วมันแมงทับมันกินจ้ะ
ค่ะ อ๋อเท่าที่ดูขึ้นไปบนต้นไม้นี้นะคะจะเห็นว่าตามกิ่งที่มีใบอยู่อะค่ะคือใบจะถูกกัดถูกกินไปเกือบหมดเลยใช่ไหมคะตรงปลายปลายอ๋อนี่คือแมลงทับมันกินเหรอคะพี่
จ้ะ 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 แมงทับมันกิน
พี่คะหนูแหงนคอจนเมื่อยแล้วอะค่ะหนูยังมองไม่เห็นเลยว่ามันมีแมลงทับอยู่ตรงไหนพี่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะคะ
ก็ตามใบตามกิ่งมันนะจ๊ะตามใบมันจับมันเกาะอยู่
ตรงปลายๆนั่นน่ะเหรอคะ
จ้ะ
ตัวกลมๆเรียวๆนั่นน่ะเหรอ
จ้ะ
อ๋อ นั่นไงคะ คือพี่เขาบอกว่าถ้าเราพยายามมองหน่อยนะคะก็คือจะเห็นว่าแมลงทับเนี่ยเกาะอยู่ตามกิ่งตรงปลายๆของต้นไม้อะค่ะ เกาะอยู่หลายๆกิ่ง แล้วก็กำลังกินใบอยู่เหรอคะ
จ้ะ
เอาละค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นแมลงทับตัวเป็นๆแบบใกล้ๆได้นั้น สามีของพี่สมใจจึงขอรับอาสาปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อที่จะเขย่ากิ่งไม้ที่มีแมลงทับเกาะอยู่ ลงมาให้แนนดูค่ะ
โอ้โหพอพี่สีนวลขึ้นไปขย่มบนต้นไม้นะคะแมลงทับก็ตกลงมาตามพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะนี่อยู่ในมือนั้นเต็มเลย อืมแมลงทับนี่พอเราจับลงมาดูเขาแล้วนะคะจะเห็นว่าเป็นแมลงที่มีปีกสีสวยมากๆค่ะถ้ามีแสงนะคะปีกเขาก็จะเหลือบสีสวยงามมาก
โอ้พี่แนนมาเบรกความสนุกของผมทำไมเนี่ยกำลังหลงไหลปีกมันอยู่เลยเนี่ย
อ้าว กำลังหลงไหลอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือมันสวยงามใช่ไหม
ใช
แต่ว่าเจสซี่เนี่ยลืมสงสัยหรือเปล่าว่าจริงๆ
่
ค่ะ
แล้วปีกที่สวยๆของเจ้าแมลงทับเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อใช่ค่ะจริงๆเรามัวแต่กำลังแบบชื่นชมของสวยๆงามๆนะคะ
เออ ลืมสงสัยเลย
ค่ะ
แล้วจริงๆเกิดยังไงอะคะน้องแนนเกิดมาได้ไง
อันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะพี่โนแต่ว่าทุกคนรู้ไหมคะนอกจากแมลงทับสีเขียวๆแบบนี้แล้วแมลงทับเนี่ยมีสีอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่มีแค่สีเขียวนะมีค่ะพี่ตัว
มีครับ เฮ้ยไม่จริงหรอกแมลงทับก็มีแต่สีเขียวนั่นแหละ
นี่ มันมีสีอื่นด้วยนะคะ แต่จะเป็นสีอะไรและจะสวยงามสักแค่ไหนนะคะ ช่วงหน้ามีคำตอบให้ดูค่ะ คืออันนี้แบบผสมสีได้พิเศษแล้วก็มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม เค Restaurant
หลังจากที่ได้เห็นความงามของแมลงทับตัวเป็นๆกันไปแล้วนะคะ และเพื่อที่จะไขความลับถึงที่มาของความสวยงามเหล่านั้น อาจารย์ที่ศึกษาแมลงทับโดยตรงท่านนี้จะมาให้คำตอบกับเราค่ะ
อันนี้คือแมลงทับที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะที่นำมาใช้ในการบริโภคบ้างบางส่วนแล้วก็เอานำมาเป็นเป็นเครื่องประดับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดหลักๆก็คือชนิดดูง่ายๆก็คือจะปิวลักษณะสีของขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชนิดที่เราเห็นที่ถืออยู่นี่ก็คือมันจะเป็นขาออกสี ทองแดงทองแดงหรือสีออก สีน้ำตาลเข้มๆหน่อยเราจะเรียกว่าแมลงทับขาแดงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าที่คุณเห็นนะคะจะเป็นลักษณะของแมลงทับที่ขาออกเป็นขาสีเขียวเห็นไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะเรียกว่าแมลงทับขาเขียวแต่ว่าโดยสีของปีกของตัวขนาดของตัวมันก็จะคล้ายๆกัน
เขียวอ๋อ ค่ะ ขามันจะต่างกันเนี่ยเหรอคะ
มันมันเป็นลักษณะที่ดูง่ายที่สุดค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อย่างสีสวยๆแบบนี้ค่ะอาจารย์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะ
คือมันก็เหมือนสีผิวของคนค่ะเนื่องจากตัวที่เป็นตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หรือพ่อแม่ของมันเองสีมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะลูกออกมาก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้
ค่ะ คือหนูก็สงสัยว่าเวลาเราเห็น แมลงทับเนี่ย คือจะเห็นว่ามันมีเฉดสีหลายเฉดมาก สมมุติถ้าเป็นสีเขียว
อืม
เวลามันสะท้อนแสง ก็จะเห็นเหลือบสีต่างกันตรงนี้มันก็ส่งผลกับเรื่องของอะไรนะคะ
อือฮึ
ที่มันต่างกัน
ในช่วงที่มันเข้าดักแด้เนื่องจากพวกนี้มันเข้าดักแด้ในปลอกอยู่ในอยู่ในปลอกดินและอยู่ในดินดังนั้นอุณหภูมิของดินความชื้นของดินจะมีผลต่อความเป็นสีต่างๆของมันที่มันมันผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้ค่ะอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ออกจะเป็นทองแดงนิดนึงเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ
จะเป็นเหลือบทองแดงทองแดงหน่อยซึ่งมันจะไม่เขียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
นอกจากแมลงทับที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะคะ เชื่อหรือไม่คะว่าแท้จริงแล้วแมลงทับไม่ได้มีเฉพาะสีเขียวอย่างที่เราเข้าใจกันค่ะ
คือจากแมลงทับที่เราคุยกันมามันก็คือเป็นแมลงทับที่เห็นได้ทั่วไปใช่ไหมแต่ว่ากลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นแมลงทับที่เราไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่อาศัยมันก็จะอยู่ในป่าซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
สีสันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดนะคะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้แมลงทับนี่แต่สำหรับชื่อภาษาไทยเองแล้วนี่เราก็ไม่ทราบว่าคือจะชื่ออะไรนะคะแต่ว่าลักษณะเด่นของแมลงทับในในกลุ่มนี้ก็คือในชนิดนี้คือเห็นไหมคะว่าปีกของมันจะเป็นร่องเห็นไหมคะเป็นร่องแล้วก็บนบริเวณร่องก็จะมีเกล็ดลักษณะเป็นเหมือนเกล็ดกากเพชรสีเขียวๆโรยลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ อาจารย์คะแล้วอย่างแมลงทับอย่างชนิดเนี้ยค่ะ เขาเอาไปใช้ประโยชน์เหมือนแมลงทับสีเขียวๆขาเขียวขาแดงที่เรารู้จักกัน
คือเนื่องจากมันเจอค่อนข้างยากแล้วก็เจอน้อยค่ะในการนำไปใช้ประโยชน์ก็คงจะลำบากนิดนึง
ค่ะ อันน นี่คือสวยมากจริงๆค่ะ อาจารย์บอกว่าเขาเรียกกันว่าแมลงทับห้าสีนะคะ คือมีมีเยอะหลายสีจริงๆค่ะ แล้วก็มันจะมีเหลือบสีคล้ายๆประกายเพชรอะค่ะ คือนี้สวยมาก คืออันนี้แบบผสมสีได้พิเศษแล้วก็มหัศจรรย์จริงๆค่ะ นี่เป็น แมลงทับหัวทับทิมใช่ไหมคะ คือจะมีตรงหัวตรงปล้องเนี้ยค่ะ คือจะเห็นชัดเลยว่าจะเป็นสีแดงๆชมพูคล้ายๆกับทับทิมนี่ค่ะ เป็นประกายอยู่ตรงนี้ค่ะ คือสวยมาก อันนี้เหมือนเป็นอัญมณีจริงๆ นี่ค่ะ อาจารย์ลองแกะปีกแมลงทับให้เราดูนะคะ แล้วก็แนนลอง กดมันหักโค้งสัมผัสมันนะคะ จะเห็นว่ามันจะมันจะยืดหยุ่นได้อะค่ะ แข็งแรงมาก
จริงๆแล้วนี่พวกต้องต้องกล่าวถึงของสองชนิดนี้นะคะ เพราะว่ามีการศึกษาและค่อนข้างจะรู้ทราบแน่นอนว่าวงชีวิตมันเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ด้วยกันตัวเต็มวัยมีไข่มีหนอนมีดักแด้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงที่ยาวที่สุดก็คือช่วงที่มันเป็นหนอนระยะสุดท้ายที่มีอยู่ในปลอกอะค่ะ
ค่ะ
ปีถึงปีสามเดือน
โดยวงจรชีวิตของแมลงทับเมื่อผ่านการผสมพันธุ์กันไปแล้วนะคะ ตัวเมียจะวางไข่ฝังลึกลงไปในดินครั้งละสองฟองต่อวัน จากนั้นนะคะ ประมาณสามเดือนก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอน โดยระยะที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ จะใช้เวลาประมาณห้าเดือนค่ะ และเมื่อเข้าสู่ระยะที่ห้านะคะ จะสร้างปลอกดินเพื่อ